ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ในวัน ในวันอังคาร <laughs> ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ 61 แล้วใช่ไหมเอ้ย เสียงผมอาจจะไม่มีหน่อยนะทุกคนนะ ขอโทษนะ อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของผมนะครับ ผมเป็นข้าว สามร้อย กรัม กะเพราทำเองที่ทำไว้เมื่อคืน เออ นั่นแหละ วิธีทำก็ใน YouTube แต่เพียงแค่มันไม่มีน้ำตาลกับน้ำมันนิดเดียว แล้วก็นี่คือข้าวที่ผัดกับน้ำไม่เฉยอ่ะ ประมาณนี้แหละครับ อูตาผมมันเยอะมากเลยอ่ะ ไหนดูผัดกะเพราดิ ไม่ได้ชิมเลยนะตั้งแต่เมื่อวานนะ ทำเสร็จปุ๊บใส่ถุงเลย กลิ่นใช้ได้ อุ้ยตาสว่าง อู้ จริงๆไข่คั่วของผมเนี่ยแทบจะไม่มีรสชาติเลยเลย เพราะผมเอาไปผัดกับน้ำไม่เฉย พอเอามาแจมกับผัดกะเพราเนี่ยอร่อย ผม เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ตอนที่มันมาเป็นชิ้นอ่ะ ไอ้สันนอก สันนอกหมู มันแทบจะแบบ มัน มันนิดเดียวอ่ะ แต่พอเอาไปสับอ่ะ สับละเอียดอ่ะ โอ้โห โคตรเยอะ ดูดิ ดู ดู ดูขนาดข้าว ขนาดหมูดิ ใช่ไหม กับเนี่ย กับข้าวเนี่ย แบ่งเป็นสองมื้อยังได้เลยอ่ะ
เสื้อเปียก เมื่อกี้ไปล้างหน้ามา โอเค ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามสิบเจ็ดนาทีครับผม ส้มตำก็ไปเพจครับ ไหนดูซิวันนี้จะอร่อยเหมือนวันก่อนไหม ให้ดูอีกรอบนี่ อืม มีถั่วเปลี่ยนทุกอย่าง แค่มีถั่วทุกอย่างก็เปลี่ยนทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบกินแล้วก็ไปตัดคลิปของเมื่อวาน ไปตัดคลิปของวันจันทร์ก่อน โอเค เจอกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเคครับทุกคน ผมเล่นเสร็จไปเซตหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นต่ออีกสองเซตแล้วไปเจอกันตอนที่ผมไปเดิน cardio เลย ทุกคนตอนนี้ผมออกมาที่สวนสาธารณะแล้วโอ้ยเจ็ด ห้าโมงสิบนาทีโดยประมาณ กูแจมายังวะโอเคมาแล้ว โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมกดเรียบร้อยแล้ว ไป เริ่มเลยโอ้วันนี้ฝนเพิ่งตกไปครับทุกคน เห็นเห็นแอ่งน้ำด้านหลังปะเห็นพื้นที่พื้นยังเปียกเลย เห็นไหม เดี๋ยวเดินเลย เริ่ม วันนี้น่าจะไม่นับรอบมั้ง เดี๋ยวลืม <laughs> ลืมแน่ๆ เดี๋ยวไปดูเวลาตอนท้าย โอเค เจอกันครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมกดหยุดละ นี่คือสรุปของวันนี้ครับ <sighs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ววะ สิบแปดนาฬิกาสามนาที กำลังสวยเวลา วันนี้ฝนไม่ตก เพราะว่ามันตกก่อนหน้านี้แล้ว โอ้โห ลืมมาน้ำมาด้วย โอเคครับ เจอกันอยู่ที่บ้านเลย <laughs> นี่แหละครับของว่างของผม เราไม่รู้หรอกว่าที่เราทำอยู่ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ลองดู ถ้าไม่ work ก็แค่เปลี่ยน แต่ถ้าผลออกมาดีก็ทำต่อไป ถ้ามันถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยน ใช่ว่าผมจะได้กินตลอด ใช่ไหม ในนี้เหลือสี่ชิ้นละ อ่ะ โอเค หาดูซิคลิปที่ลงไป โอ้ยอดดูความคิดเห็น นี่เป็นความคิดเห็นของ อี พี ที่หกสิบนะครับ บรรยากาศดีมากเลย <laughs> ผมยังจำได้เลยความรู้สึก โอ้โห ร้อนร้อนจิ๊บ มันคือแบบร้อนจนลืมตาไม่ได้ครับทุกคนแบบองศามันพอดีเลยอะ เวลาเราจะมองไปข้างหน้า ผมต้องดึงหมวก ดีนะที่ผมเอาเสื้อกันหนาวไป ถ้าไม่ได้เอาไปผมแบบนอนนอนแบบนอนแผ่ล็อกแอร์อยู่ <laughs> โอ้ยร้อนร้อนเหลือเกิน แล้วก็เป็นคอมเมนต์ของ อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับผม ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะ สองเดือน มันลดเร็วเฉพาะเดือนแรกครับ เดือนแรกลดไปลดไป ยี่สิบ กิโลโดยประมาณ ส่วนเดือนที่สอง รวมกันทั้งหมดจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด โดยประมาณ หกเจ็ด หกแปด เนี่ยแหละ ประมาณเนี้ยถือว่าโอเคขึ้นเนี่ย คอเริ่มมาแล้ว อะไรก็เริ่มมาเห็นปะ เหนียง เหนียงก็ยังอยู่ มันยังหายาก ตรงนี้ก็ยังอยู่ แต่ถือว่าโอเคนะ แขนผมดูกระชับขึ้น ตัดต่อเก่งพูดเป็นธรรมชาติมาก ดูเพลินมาก ขอบคุณครับ จริงๆผมพูดเป็นคนที่ติดพูดติดขัดมากเลยแบบผม ผม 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 <laughs> มันประมาณนี้เลย แต่ผมตัดออกไง สู้ๆนะคะ ขอบคุณครับ สู้ๆครับ โอเค มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้กว่าผมจะได้ถ่ายเห็นปะ ผมกลับมาตั้งแต่หกโมงสามนาทีที่เลิกตอนนั้น ทุ่ม ทุ่มสองนาที เกือบชั่วโมงละ ผมเข้าห้องน้ำไปก็ครึ่งชั่วโมง <laughs> นั่งดู TikTok <laughs> โอเค อืม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็เล่นเกม เล่นเกมเสร็จปุ๊บก็ต้องออกไปทำกับกับข้าวพรุ่งนี้ ผมว่าไอ้มื้อเช้าของผมอ่ะ มันอร่อยแล้วเว้ย แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันคลีนได้มากกว่านี้เว้ย เดี๋ยวผมจะลองไม่ใส่น้ำมันดู โอเค ลองไม่ใส่น้ำมัน ลองลดน้ำมันหอย ลองไอ้ซอสนี่ก็ใส่เท่าเดิม เออ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้มันดีขึ้นแต่คุณภาพยังเท่าเดิมอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ ผมว่ามัน มันดีได้กว่านี้เว้ย คนที่ดูผมมีใครได้ออกกำลังกายอยู่ไหม แบบมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษไหม แบบฉันจะทำไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย มีไหม มาคุยกันหน่อยดิ ผมมีเยอะเลยนะ เฮ้ย ผมมีเรื่องคุยเรื่องนี้เยอะเลยนะ ถ้าผมผอมอ่ะ เอาตั้งคำถามดีกว่า ถ้าผอมอยากทำอะไร เอ้ย คำถามนี้มัน มัน มันฟังดูง่ายด้วยเว้ย คำตอบมันง่ายนิดเดียวอ่ะ ใช่ เดี๋ยวเรามาคุยกันในวันพรุ่งนี้ครับผม เจอกันในวันพรุ่งนี้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ